ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ Banna Garage ก็มีเพจหลายเพจมีช่องหลายช่องนะฮะอันนี้ก็ ทำแล้วก็บางทีก็ไม่ค่อยทั่วถึงนะฮะขออนุญาตนะครับเอา สินค้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นอีกเพจหนึ่งนะเป็น Brembo Racing Shop นะฮะ by BG คือ Banna Garage นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่เพราะเบรกเข้านะฮะเราก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ จะมี ตัวขายดีนะฮะก็จะเป็น เบรกหลังนะครับของ BMW นะฮะ 1,200 1,250นะฮะตระกูล LC ทั้งหลายนะฮะ ตั้งแต่ปี 14 15 จนโฉมปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มันจะ หมดเร็วกว่าเบรกหน้าเพราะว่าทุกๆครั้งที่เรากำเบรกหน้าเบรกหลังก็จะทำงานด้วยนะฮะซึ่งเป็นระบบ safety ของ BMW นะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เคยเห็นรถ BMW เบรกแล้วตีลังกานะครับไม่ว่าจะเบรกตกใจหรือเบรกยังไงกำเบรกหน้าไงเบรกหลังก็จะทำงานนะครับมันก็จะหยุดรถพร้อมกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกหลังนะฮะของ K 1200นะครับ ก็เป็น rare item นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ขี่ K อยู่นะฮะถ้าหมดก็สั่งซื้อได้นะครับจริงๆมี K1 ด้วยนะอยู่ที่ shelf ยังไม่ได้เอามาถ่าย นะครับลำดับต่อมาก็จะเป็น ผ้าเบรกหน้านะครับของ Yamaha SR400 นะครับผ้าเบรกเดิมเนี่ยใครที่ใช้อยู่นะครับถ้ารู้สึกว่ามันเบรกแล้วมันลื่นมันไม่มั่นใจมันถลายมันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะกินจานด้วยนะครับ จาก ที่ลูกค้าได้นำรถเข้ามา service จานเบรกหน้าจะสึกค่อนข้างมากนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นผ้าเบรกตรงรุ่นนะครับสามารถที่ติดตั้งเข้าไปในปั๊มเดิมได้เสริมประสิทธิภาพครับโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นปั๊มแต่ง Excel Mount หรืออะไรสำหรับคนที่ไม่อยากแต่งนะฮะอยากจะขี่เดิมเรียบๆคลาสสิกนะฮะก็แนะนำเป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขวัญใจวัยรุ่นนะฮะสาย Modify แล้วก็สายเดิมทั้งหลายนะ ก็เป็นปั๊ม เบรกหลังนะฮะของ Brembo นะฮะ ก็จะมี2เกรดมี Carbon ceramic แล้วก็มี Sinter นะครับตัวนี้ก็ใส่พวกด้วงหรือว่าปักข้างตามที่เรียกกันนะฮะจริงๆแล้วผมมีผีเสื้อเล็กด้วยนะครับ ทั้ง2เกรดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าขายดีเหมือนกัน มาแล้วก็ชอบหมดนะฮะแล้วก็รอนานกว่าจะนำเข้านะครับ สำหรับ Forza นะครับ Gen 1 นะครับ Gen 1 เบรก3 pot นะครับ3 pot ตัวนี้ก็มีผ้าเบรกอัปเกรดนะครับ ถ้าต้องการขี่รถที่มีระบบเบรกดีๆนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนปั๊มเบรกก็ใช้ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะฮะ ตรงรุ่นนะครับ เบรกหยุดสั่งได้นะครับ สำหรับ ปั๊มเบรกนะครับ M4 นะครับ M50 นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Sinter นะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ สำหรับสาย Modify นะชอบติดปั๊มใหญ่ๆ ลูกสูบใหญ่ๆนะฮะปั๊มสวยๆนะสไตล์มาก็ใส่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ ขวัญใจรถเดินทางนะครับ Yamaha ไม่ใช่ Yamaha Honda XADV 750 นะครับ CBR 300 นะฮะที่ใช้เป็นปั๊มแบบ Radial Mount นะฮะหรือว่าคนที่เอาปั๊ม Radial Mount มาใส่ใน Forza นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกหลังนะครับผ้าเบรกหลังของXADV นะฮะ อันนี้ก็เป็น ของ Honda หรือเปล่า นะ Honda หรือเปล่า ดูก่อนมีหลายรุ่นเยอะแยะนะครับ เยอะแยะ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่นี่สต็อกไว้ รอ นะครับ หลายรุ่นโดยที่ ไม่ต้องรอนานฮะก็มีสินค้าในสต็อกเลย สามารถที่จะติดตั้งหรือว่าจัดส่งให้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกหน้านะครับผ้าเบรกหน้าของ BMW นะฮะ BMW ปีเก่านะ Oil Cool นะครับ3 1,300 K 1,300 R 1,200นะครับ จริงๆก็มีปั๊ม เบรกหน้าของพวก LC ด้วยนะครับ LC R93 นะครับ F 800 F 700นะครับ มีหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกหน้าของ Yamaha X Max นะครับ อันนี้เป็นผ้าเบรกหลังนะครับ หน้าใช้ Sinter นะครับ หลังใช้เป็น Carbon ceramic นะครับ ราคาย่อมเยาจับต้องได้เบรกหยุดได้สั่งได้ดังใจนะของเดิมเนี่ยมันจะลื่นนะครับ คนที่ขี่อยู่จะรู้เลย อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกที่อยู่ในรถหลาย ๆ โมเดลนะฮะ ตั้งแต่ 650 500X นะครับ 500R 500F นะครับForza 300 350 นะครับ ก็มีให้เลือกตั้งแต่เกรด Carbon ceramic นะครับ ไล่เกรดขึ้นมาก็เป็น Sinter นะครับ หรือสำหรับสายซิ่งนะฮะก็จะมีเนื้อ Racing มาให้เลือกนะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ สอบถามได้นะฮะคาวาอะไรพวกนี้ก็มีฮาร์เลย์ก็มีนะฮะแต่ว่าอยู่ที่ shelf นะฮะเอามาพูดทั้งหมดนะคลิปมันจะยืดยาวนะครับ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะครับ มีบริการล้างปั๊มนะครับ ไล่น้ำมันเบรกนะครับ membo.c นะครับ จัดส่งให้ได้นะครับ ค่าส่ง ก็คิดตามจริงนะฮะของ Curry Express นะฮะสินค้าก็ 1 วันถึงมือนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ